สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลง รังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูลค่ะ อีกหนึ่งจังหวัดสำคัญที่มีพื้นที่ปลูกข้าวนะคะ โดยทางด้านของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงเขามีการสนับสนุนส่งเสริม ให้เกษตรกรที่จังหวัดสตูลเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์ดีค่ะ แต่ว่าเขาดำเนินการอย่างไรบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วงของจับกระแสเกษตรค่ะ
จังหวัดสตูลมีพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไร่ ส่วนใหญ่เป็นข้าวพื้นเมือง เนื่องจากปลูกง่ายให้ผลผลิตมาก แต่ปัจจุบันเกษตรกรต้องพบเจอปัญหาต้นทุนการปลูกข้าวสูง ทำให้รายได้ลดลง ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุง ได้มีการดำเนินงานโครงการสนับสนุน ลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยผลักดันให้เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี รู้วิธีการจัดการดินและปุ๋ย ลดการใช้สารเคมี
เกษตรกรบางรายทนต่อสภาพการขึ้นราคาของปัจจัยการผลิตบางอย่างเช่นปุ๋ยเคมีประมาณนี้ครับไม่ไหวก็เลยหยุดการผลิตไปเราก็เลยใช้ข้อมูลตรงนี้ครับมามาส่งเสริมเกษตรกรที่จะให้เขาผลิตข้าวได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับเราได้นำข้าวพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีของเราเนี่ยครับที่เราผลิตตามขั้นตอนการผลิตซึ่งเป็นข้าวที่มีคุณภาพนำไปส่งเสริมให้เกษตรกรซึ่งเขา ผลิตข้าวอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เรานำพันธุ์ข้าวไปแล้วเนี่ยก็แนะนำให้เขาใช้วิธีการปลูกที่เหมาะสมก็คือบางส่วนก็มีการปักดำบางส่วนก็มีการหว่านหลังจากที่เราไปแนะนำพันธุ์ข้าวแล้วเนี่ยก็ให้เขาลดปริมาณการใช้ลงเช่นนาปักดำซึ่งใช้ประมาณสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ในพันธุ์ข้าวอื่นๆที่เขาใช้อยู่นะเราก็แนะนำให้เขาลดปริมาณลงมาใช้อยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่ซึ่งในส่วนนี้เขาสามารถลดต้นทุนในเรื่องของค่าเม็ดพันธุ์ลงได้ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทต่อไร่นะครับประมาณนี้ในส่วนที่สองก็คือการเตรียมดินและการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งมีส่วนของราคาปุ๋ยเคมีเนี่ยสูงขึ้นก็เลยแนะนำให้เกษตรกรใช้วิธีการก็คือหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ไม่ให้เกษตรกรเผาตอซังนะครับเราก็เว้นระยะห่างสักประมาณสักเดือนครึ่งถึงสองเดือน แล้วก็ให้เกษตรกรไถกลบตอซังและใช้น้ำหมักปุ๋ยพอดอน้ำหมักพอดอหนึ่งและพอดอสองนะครับเป็นการเพิ่มปุ๋ยในนาและก็ปรับปรุงดินไปในตัวด้วยนะครับเขาเขาก็ลดปุ๋ยเคมีลงได้จากเดิมซึ่งใช้อยู่ประมาณตั้งยี่สิบห้าถึงสามสิบก็ลดลงมาก็ใช้สิบกิโลกว่าๆก็ส่วนนี้ก็ก็เป็นการที่ช่วยเกษตรกรเราเนี่ยลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องสารเคมีลงได้สักประมาณสักสามร้อยกว่าบาทนะครับต่อไร่ในส่วนที่สามซึ่งเรา ได้แนะนำก็คือในบางพื้นที่เราพบว่ายังมีการระบาดของโรคและแมลงนะครับแนะนำให้เขาใช้การผสมผสานในเรื่องของการกำจัดศัตรูพืชนะครับอย่างเช่นแนะนำให้เขาสำรวจแมลงศัตรูที่ระบาดถ้ามีจำนวนน้อยก็ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับซึ่งผลผลิตที่ได้ก็จะเป็นผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพนะครับสำหรับบริโภคในครัวเรือนต่อไปนะครับ
เกษตรกรคนเก่ง นายอาแมนสและ ประธานศูนย์ข้าวชุมชนตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล เป็นเกษตรกรอีกหนึ่งท่าน ที่มีการปลูกข้าวโดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ใช้ปุ๋ยหมัก และน้ำหมักชีวภาพแทนการใช้ปุ๋ยเคมี โดยใช้วัสดุจากท้องถิ่นในการผสมปุ๋ย ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ปัญหาหลักๆประสบมาคือเรื่องของการต้นทุนการผลิตสูงแต่รายได้ต่ำเราก็เริ่มวิเคราะห์ว่าสาเหตุอะไรที่เราประสบปัญหานี้จากปัญหาการใช้พื้นที่ดินในการทำนามานานโดยได้ไม่ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ดินทำให้ เราต้องใช้ปุ๋ยเคมีเยอะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงให้ความรู้ความแนะนำในการหลวงการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวและการส่งเสริมให้ใช้พันธุ์ข้าวพันธุ์ส่งเสริมแบบใหม่ๆที่ให้ผลผลิตสูงเข้ามาเลยมีการปรับปรุงในเรื่องของการใช้น้ำหมักชีวภาพที่เราทำมาจากสิ่งเหลือใช้ในครัวเรือนเรื่องของน้ำเสียต่างๆของเหลือใช้ต่างๆพวกหมักมาเริ่มใช้ปรับปรุงดินเริ่มจากการฉีดย่อยสลายตอซังแล้วก็ไถกลบหลังจากนั้นเราก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่ได้รับการสนับสนุนมาแช่เชื้อราไตรโคเดอร์มาซึ่งสามารถลดลดการเป็นเชื้อราหรือเพิ่มความงอกของเมล็ดได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถลดเมล็ดพันธุ์ที่เมื่อก่อนเราใช้ไร่หนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่สามารถลดมาใช้ถึง หกถึงสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่สามารถเราลดต้นทุนตรงนี้ไปได้เยอะและลดเรื่องของการกำจัดวัชพืชจากรายได้ช่วงแรกๆเรารายได้ของผลิตประมาณสามร้อยสี่สิบนี่เป็นภาพรวมของศูนย์เลยครับแต่หลังนี้เราได้มาถึงประมาณ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยห้า โดยเฉลี่ยของครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชม แค่เปลี่ยนไปใช้เมล็ดพันธุ์ดี ปุ๋ยหมัก และน้ำหมักชีวภาพ ก็สามารถประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยนะคะ และที่สำคัญเกษตรกรยังสามารถสร้างรายได้เพิ่ม จากการแปรรูปข้าวเป็นขนมพื้นเมืองหลากหลายชนิด ถือว่าเป็นแนวทางดีๆ ที่คุณผู้ชมเองก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ
การเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ดีนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาดและที่สำคัญก็คือขายข้าวได้ราคาด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ ติดตามรับชมกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทางช่อง ห้า เอช ดี กดหมายเลข ห้า ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุกพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ